I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point.
ยินดีที่ได้พบคุณ สวัสดีครับผมซันสุกินะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมนี้ว่า Yueแก้ทางอะไรนะรอเลี้ยวกัน เอ้ยไม่ใช่รอเลี้ยวดิเขาเรียกอะไรนะอิลูเมีย ด้วยความที่ไออะไรนะไอ อิลูเมียเนี่ย skill มันใกล้กว่านะ แต่จะว่าไปมันก็ไกลเหมือนกันแหละ แต่ไกลไม่เท่าอ่ะมัน ไออันนี้มันไกลกว่านิดนึง และต้นเกมไอ้นี่โคตรจะแรงเลย เรามีมาหลอดมาช่วยยืนด้วยดีอยู่
Melodies go unheard.
โอเคเดี๋ยวไปดูเกมนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
Treasures go unseen.
ไอ้ skill ไอเนี้ยมันตอนแรกผมอัพ1นะ แต่แบบมีคนบอกว่าผมอัพ2แต่ผมก็เคลียร์ไม่หมดเหมือนเดิม โชคดีมีมาหลอดมาช่วยเคลียร์ ไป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  รวมไปขโมย buff ฟ้ามัน ขโมย buff ฟ้ามันโอเคตีไปทีนึง ไอ้เราอยู่ไม่ถึงระยะ ผมพยายามจะ skill ใส่ฮีโร่ไงมันก็เลยไม่ได้ buff ไม่เป็นไรเรามีมาหลอดอยู่ ตีสดไป ตีสดไปไม่มี skill ตีสดไป ปัดไปมาหลอดโคตรจะแรงบอกเลย อุ้ยไอ้นี่ก็อัน skill flicker เคสวยผมได้มาตัวหนึ่ง นี่บอกเลยว่าต้นเกมโคตรจะแรง แต่ผม skill ไม่ค่อยจะโดนเลยเมื่อกี้เนี่ย ไอ้อะไรนะ มาหลอดโดนซะส่วนใหญ่
Nothing to me.
แบทแมนเอ้ยมอดดิ skill บอกเลยโคตรแรง โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลย skill เข้าไป อาจจะตายไหมเนี่ย ถ้าเราไปเวทไอ้แบทแมนเนี่ย ไปเวทแบทแมนเราจะตายไหมเนาะเอ้ยตายได้ <laughs> ตายจริงแล้วทีนี้ stun เยอะเกิน ชิบหายแล้วรอเลี้ยวเอ้าไม่ใช่รอเลี้ยวอิลูเมียโว้ย โอเคเกิดใหม่มาแล้วเมื่อกี้ไม่น่าเลยเราไปเวทไปอะ ไปเวทแล้วเราตุยเอง ไปเดี๋ยวเราไป gank เพื่อนดีกว่า รอเคลียร์ creep เพื่อนเดี๋ยวช่วยตีให้นิดนึง ตีไปเลยเดี๋ยวไปเคลียร์กลางก่อน ไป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 เขาตีได้อยู่แล้วมีอ้อย ไอ้แบทแมนไอ้เคมันไม่ค่อยกล้าเข้า
Is imminent.
แบทแมนถ้าเข้าเมื่อกี้ได้เล่นนั่นเนี่ย เมื่อกี้คือแบบผมไม่มี skill หนีแล้วด้วย แบทแมนเขาตัดสินใจผิดไป รอดัก เราไปโถมได้เลยนะเนี่ยเอาจริง
This is my destiny and my burden.
จะโดนไหมเนาะ ให้ skill แค่นิดเดียวเองก็โดนแล้วแต่ไม่โดน ไปเคลียร์กลางก่อนดีกว่า อันนี้มันชอบมา tag เดี๋ยวเราจะจน ไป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  ตายแน่เนี่ยว่าแล้วไง
Forget what just happened.
ซูก้า ฟันดีเขาเนาะ <laughs> ไม่ใช่เอลสูโว้ย skill โดนไป เฉียดๆก็จะแรงอยู่ แต่ถ้าโดนเต็มๆก็จะแบบอยากจะกลับบ้านเลยถ้าโดน passive ไปทีหนึ่งอ่ะ
The imperial palace admired by all is far from glamorous.
เอ้ย buff ฟ้า เนี่ยมันแดงยังไม่เกิน เฮ้ยเพิ่งเกิดเนี่ย
It is but an open wound surrounded by sharks.
เพิ่งเกิดแน่เนาะ ไปเคลียร์ไปสวยได้2ตัวอยู่ เดี๋ยวไปเติมเพื่อนล่างดีกว่าเราเคลียร์คลิปเร็วด้วย เอ้ยอย่า
I seek heroes of the land to join my cause.
ดักวันนี้มัน น่าจะมาอยู่มั้ง เต็มๆว่าแล้วอุ้ยไม่น่าเลยเขาเดินกลับ
Uh-huh. Just as I expected.
เรารีบไปหน่อย skin แดง น่าจะว่าไป skin แดงก็เท่ดีนะ อิลูเมียเนี่ย เยี่ยมมาหลอนมาอันนี้ก็ดีนะ มันแบบเข้าถึงตัวอิลูเมียดี
The imperial palace admired by all is far from glamorous.
พอปาดอะมันจะไม่ยกเลิกแล้วเนาะ มันจะไม่ยกเลิกการปาด
Open wound surrounded by sharks.
เพื่อนเคลียร์คลิปอยู่ ไฟเร็วจังล่ะ โอเคช่างเดี๋ยวเราไป เต็มโดนไปทีนึง เจ็บนะนั่นถ้าโดนไปเต็มเนี่ย สวยเจ็บจริงด้วยแต่เขาน่าจะมีฮิวนิดนึงหรือว่าเราอาจจะไม่โดนก็ได้เมื่อกี้ skill เข้าไป ไม่ถึงฮะนี่เดียวเอง แต่เพื่อนเราตุยมาแล้วเดี๋ยวเราไปเคลียร์กลางกันดีกว่ากลางมาโคตรจะเร็วเลยกลางเนี่ย สกอร์3-5เอ้ยทำไมสกอร์เราตามเนี่ย รีบเคลียร์รีบเคลียร์
Uh-huh.
เฮ้ยสุก้าเดี๋ยวจะโดนจับใหม่นั่นน่ะ
Just as I expected.
ไอ้นี่มัน offlane มันเถอะเกิน เอาไม่โดน
Uh-huh. Just as I expected.
คือผมจะอัพ2นำนะครับแล้วก็อัพ skill 1เป็นเก็บ stack อะไรเงี้ย แล้วค่อยๆ ไม่ถึงอ่ะ รีบไปหน่อย มันต้อง skill แม่นๆหน่อยนะถ้าจะเล่นตัวนี้เนี่ย ผมก็ไม่ ค่อยแม่นอยู่เหมือนกัน
I was born to rule. This is my destiny and my burden.
วืดเยอะ อยู่ แต่อย่างน้อยเคลียร์ creep ต้องแม่นหน่อยจะได้ ไปเติมเลนเร็วๆกลับบ้านกันดีกว่ามั้งมันนาหมดเร็วเกิน เดี๋ยวออกเจาะอันนี้ก่อนเลยต้นเกมดีเอ้า บอกแล้วโคตรจะแรง เดี๋ยวไปดูอีก กลับบ้านแล้วมั้งไม่กลับก็ต้องกลับแล้วล่ะดูทรงเนี่ยเลือดลดสักขนาดนั้น
Melodies go unheard.
ตีเข้าไป ตีเข้าไป
Treasures
โอ้ยชิบหายแล้วไอ้นี่มัน
go unseen.
เจ็บเลยบอกก่อนอลิส เขาเอาระยะไกลมาด้วยนะแต่ไกลไม่เท่า ไอ้อิลูเมียเอ้ยไกลไม่เท่าไอ้ตัวนี้เนี่ยดิ แต่พอมาหลังเกมมันก็อลิส <laughs> ก็แรงแต่เราก็แรงเหมือนกันไง มันก็อยู่ที่เชิงแล้วว่าเราจะไปโดน skill ก่อนไหม ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ
I was born to rule.
ไอ้ จะว่าไปไอ้
This is my destiny and my burden.
อะไรนะเขาเรียกอะไรไอ้นี่ก็บาง นะ คาเฟ่เอาไม่โดน ไม่โดนงี้ก็ไม่เจ็บ เรายังไม่ได้กลับบ้านเลยนี่อ่ะตั้งแต่กลับรอบสองมาแบทแมนนี่เล่นแต่แปลกๆนะเขาออกหรือเปล่า อย่างนี้ ผม skill โดนล้าได้ สวย <laughs> ลาดอ้อย อันนี้จริงให้อ้อยคิวก็ดีนะแต่เราคิวก็ได้ ไปช่วยตี
Power.
พาไป skill ตีแรงๆมันไปเลย
Imminent.
แต่ว่าอ้อยในโหมดอันนั้นน่ะ เต็มเจ็บแน่นอน อ้อยในโหมดนั้นน่ะในโหมดอะไรนะ ที่ว่าสู้กับบอทกับคีไอ้สักอย่างนี่แหละ skill โคตรเร็วเลย skill 1ก็มี passive skill 2ก็มี passive <laughs> โคตรเวอร์แต่มันแบบ โอ๊ยไอ้นี่มันอยู่ในนี้ด้วยเหรออุตส่าห์มาดูเอ้า flicker แฮะ ชิบหายแล้วจะตายจริง จะตายจริง ช่วยหน่อย ไอ้คาเฟ่จะมา แต่ในโหมดนั้นน่ะแบบ ยุ้ยก็ไม่เท่าไหร่แล้วเนาะแล้วมันมีตัวอื่นที่แบบโกงเกิน skill โคตรจะแรงเลย
The Imperial
แต่ไอ้มีน่ากวนดีนะไอ้โหมดใหม่เอ้ยใช่ไม่ใช่โหมดใหม่ดิโหมดที่แบบ skill เวอร์ๆหน่อย มีหน้านี่กวนดีนะแบบปัดรัวแหละคือแบบตอน fight เยอะๆนี่คือแบบไม่ต้องกด skill ไหนเลยกด skill หนึ่งอย่างเดียวอะ <laughs> โคตรจะแรง ใบทีนี่แบบโอ้ยเวอร์ แต่มูหลานก็เวอร์นะไอ้นี่มัน ulti ไม่มี cooldown แล้วเนาะ โคตรเร็ว ปาดก็จะแรงเกิน ถ้ามูหลานไม่มีอมตะก็บางอยู่แต่มันมีอมตะมันก็เลย
Uh-huh. Expected.
ฆ่ายากหน่อยในโหมดนั้นเนี่ย แต่อันเนี้ยมันบางเกิน skill ถ้าปรับให้ skill ไกลกว่าก็ดีเนาะในโหมดนั้นเนี่ย น่าดูก่อนเดี๋ยวเราไป skill จะได้ไหมเนี่ยเอา skill ดักไอ้นี่มันไม่วิ่งไปเว้ย ไม่วิ่งไปเดี๋ยว skill ดักเอ้ย skill ดักเยอะเกินอันนี้มันวิ่งช้าจังเนี่ยตายซะ skill ดักตลอดไอ้นี่ก็วิ่งไปไม่ถึงสักทีเลย หรือว่าเราควรจะดักไม่ไกลขนาดนั้นนะนึกว่าไอ้นี่จะกด2วิ่งไปอะไรเงี้ย
Uh-huh.
ตีมัน ตีมันมาหลอด
I expected.
เอ้ย จะตาย ไปมาหลอดกลับบ้านก่อนไหม เรียกโลเกิน
Futile!
ถ้า skill โดนแล้วก็ได้บ้านอยู่ไอเจสวยโดนอลิสเต็มๆโดนอลิสเต็มๆ skill แรงนะถ้าโดนไปเต็มๆเนี่ย
This power.
เอ้ย รอแบทแมนจะมาตี buff ฟ้าไหมนอ
Victory is imminent.
ขโมย buff ฟ้าอะไรเงี้ย ไม่เอาดีกว่า เราตียากอยู่แล้วแหละไอ้นี่ตีเนี่ย นอกจากเราจะล้านนะถ้าล้านแต่ง่ายแต่ถ้าจะตีเองอะยาก damage มันจะขาดไปนิดนึงอะแล้วก็ต้องรอ skill cooldown
Go unheard.
แบทแมนออกมาเนี่ย
Treasures go unseen.
เอ้ย skill ไอ้นี่มันออกสาย damage บางอยู่ ไกลเกิน เอาเฮ้ยตายอลิสเหรอ แพนด้าเอ้ย เอ้าไอ้นี่ เอ้าอยู่ตรงนี้เหรอ ไม่อยากจะเชื่อว่าไอ้นี่มันอยู่ใกล้ๆเราตั้งนานแล้ว
Dodging is futile.
ไป skill ใส่มัน ไอ้เคสวยโดนอยู่คาเฟ่ อ้อยไปล้วงมัน สวย ตีมันเร็ว โอ้ยไกลเกินแบบ ไอ้นี่มันจะฆ่าเราจริงนะเนี่ย อันนี้มันจะฆ่าจริงเนี่ยถอยก่อน มานาหมดแล้วกลับบ้านก่อนแป๊บนึง โอเคไป เกิดมาใหม่แล้ว เนื่องจากว่าเรา
Go unheard.
เกิดเร็วเกิน
Treasures go unseen.
เกิดภายใน1วิก็เกิดแล้ว
This power.
skill เข้าไปโดนอุ้ยบอกเลยว่าเจ็บ บอกเลยว่าเจ็บ
Imminent.
skill โคตรจะแรง ตีมันไป skill แรงจะตายเราเสิร์ฟให้ดีขนาดนี้เลยเนี่ย ยุ้ย damage แรงจัด ตี ไม่ถึงนะเขาไม่วิ่งมาเนี่ย
I command you to forget what just happened.
เขาวิ่งมาก็เวอร์แล้ว ไม่มีใครเขาวิ่งมาหรอมั้ง จังหวะแบบนั้น เกมนี้เรายืนง่ายหน่อยนะแบทแมนไม่ค่อยมาล้วงเราเลย เดี๋ยวไปบน ตีบนกัน ได้อยู่มั้ง ตายได้เลยนะเนี่ย ว่าแล้วไง โคตรแรง ไอลินดิสเขา skill ก่อนด้วยนะเราก็เลยแบบ skill ที่หลังมันก็เลยแรง เรามีสิทธิ์จบได้เลยนะเนี่ยเอ้ยไอ้นี่แรง เรามีสิทธิ์จบได้เลยนะเพราะแบบ skill เราเวอร์จัดเลยตอนนี้ ตีมันไป คอยมีตัวล้วงเราแล้วเรายืนง่ายหน่อย แต่ซีซีฝั่งเขาก็เยอะดีนะ โอเคตีมัน
I command you to
เจ็บแล้วเจ็บแล้วตีบ้านลินดิสคนจริงตีบ้านลินดิสโอเคอันนี้จะมาจับเราไม่ได้หรอก โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน จบเลย